โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟ WarZ-77 นะครับผมก็ เริ่มสมัครใหม่กันเลยนะสมัครใหม่ก็จะได้นี่เลยตัว150นี่หลายตัวเลยนะครับผมสมัครใหม่ ได้ตัว150 150 150 150เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ก็แอดมินฝากมาบอกว่าใครที่มียอดเติม 2,000 บาทขึ้นไปก็จะได้ V20 เลยนะครับผมยอดเติม ID เก่านะส่วน 1,000 บาทก็น่าจะได้ V10 นะถ้าจำไม่ผิดนะครับที่เขาบอกมาโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มนะครับผมก่อนอื่นเลยสร้างตัวละครนะครับผม ขอเป็นตัวทุเรียนแล้วกันนี่ก็จะแจกเซตนี้100เซตนะครับผม โอเคทุกคนเราก็ลงมาเซิร์ฟฟาร์มกันแล้วนะครับผมก็จะมายิงบอสขาวให้ดูนะว่ามัน drop อะไรบ้าง ปืนก็โคตรลั่นโคตรอันตรายนี่เราได้กระเป๋านะคนมาฟาร์มกระเป๋านะกระเป๋าหนึ่งก็จะเป็น ถึก1รี1นะครับผมก็สามารถเก็บของได้หลายช่องเลยนะ ก็ใครที่โหลดมาแล้วก็เอาเซตนี้ไปยิงบอสได้นะครับทุกคน ของโกโก้ก็น่าจะอยู่ในบอส MVP นะ แต่เซตบอสขาวก็ดีกว่าเซตที่สมัครใหม่แล้วนะครับผมก็พอสมควรเลย โอเค เคลียร์บอสขาวเสร็จละ เดี๋ยวผมจะยิงบอสตัวนี้เสร็จแล้วก็จะพาไป ยิง ในเซิร์ฟ11นะครับผมอธิบายในเซตว่าเซตมันเป็นยังไงนะสำหรับสายฟาร์มก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับผมของฟาร์มก็มีราคานะของฟาร์มในบอส MVP ก็สามารถเอาไปขายในกลุ่มได้นะครับผมตอนนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับทุกคนก็ ใครมาฟาร์มก่อนก็รวยก่อนแค่นั้นแหละเพราะอนาคตเซตอาจจะหายากกว่านี้นะตอนนี้แอดมินก็ปล่อยคูณ2อยู่นะครับผม โอเคบอสตายแล้วทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะของแบบประมาณนี้ ของในบอส MVP จะเก่งกว่าบอสขาวนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปในตอนที่11หมดเลยเนาะเพราะว่าอธิบายในเซตนั่นนะครับผมก็เป็นเซตโปรโมชั่นด้วยนะเซตโปรโมชั่นแอดมินบอกว่ายังไม่ทำรูปนะครับผมก็เดี๋ยวรีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนละกันเผื่อใครสนใจที่จะเติมแล้วก็ มายิงบอสนะน่าจะได้ปืนที่แรงกว่านี้เนาะอย่างนี้ก็ยิงนานตายมากเลย โอเคครับเราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ11นะครับผมก็จะมา test ดูเซตยังไงเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็เป็นเซตเริ่มต้นเลยสมัครใหม่ได้100เซตนะมาจัดเลยมา โอเค ชุดเดียวตายเลยทุกคน เซตฟาร์มก็จะ
ไม่เก็บโลกตีหรอ
ถึกมาหน่อยนะครับเซตฟาร์มเก็บเลย เริ่ม
ตา
เพื่อ ทุกคนจะได้เห็นภาพนะตอนที่ยิงกัน
แกะลูกตา
มา
อ่ะพร้อมแล้ว
นี่หัวสอง เวอร์ไหมน้องเวอร์ไหม
<coughs> เวอร์ดิ
โอเคก็
โอ้
เป็น snipe ต่อเลยนะครับ
เป่ากุชชี่
เพราะว่ากลมันก็
ต้องไม่ได้อัดกุชชี่มากกุชชี่เหี้ย
ลั่นอยู่แล้วนะลั่นเลยกลมันก็ damage แรงกว่าบอสขาวนิดนึงนะ ไม่นิดก็พอสมควรแต่ไม่เยอะมาก บอส MVP อะของมันจะดีกว่าบอสขาวอยู่แล้วนะ
เรียบร้อย
มาเป็น snipe เลย
มาพร้อม
กลมันลั่นอยู่แล้วถ้า map กลแนะนำให้เล่น map ถึกนะผมว่าหนุก map กิสโมอะ หัว ตัว ตัว หัว ตัวอุ้ย มันต้องยิงหัวสองเนาะไม่เป็นเดียวไม่เป็นเดียว
ลืมปรับนะ
โอเคอันนี้ก็จะเป็นจากบอส MVP นะครับผม
เริ่มเลย
ก็จะเป็นของแรงในบอสนะเซตนี้จะถึกที่สุดในเซิร์ฟนะของฟาร์มอะ ดูดิ หัวหัว ตัว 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 หัว ตายมันอึดอะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน
ดีดอยู่
หาจังหวะมา
มีความดีดอยู่หน่อยๆเนาะ
ถ้ามี VIP ก็ไม่ดีดอะมาเด็ก
เอาละ
เริ่ม
ไม่ติดเลย
นี่ก็จะเป็นสไนนะทุกคน
ใส่เป๋าก่อน
รัวนิดนึงสไนก็จะกดค้างได้นะ กดค้างได้เลยไม่ต้องกดคลิก ก็เหมาะสำหรับสะบัดอะ เนี่ย แต่ผมก็ไม่ค่อยเล่นแนวนี้เท่าไหร่นะ
พร้อมละ
เล่นสไนไม่เก่ง ยิงหัวกี่เม็ดวะ หัวหนึ่ง หัวตัว หัว หัว
จงจดจำชื่อกูไว้
รอบนี้กลใครเล่นสไนไม่เก่งครับมากลก็ได้นะ ผมว่ากลมันก็
นี่ก็ต้องวัดจริงหน่อยแล้วนะ
โหดเหมือนกันนะ ดูเลือดผมเอาแล้วกันว่ามันโหดขนาดไหน
มา พร้อม
โหดปะล่ะ มันแล้วแต่คนถนัดนะก็สไนกลก็สู้กันได้ ถูกเม็ด
ถือยายิงอีกแล้ว
ไม่ตาย ดีไหมดีไหม ถอยก่อนถอยก่อน
หาย
มันก็แบบไม่ถึงกับชุดเดียวอ่ะมันก็ ชักนานอยู่ ทุกเม็ด แตก
จะเต็มได้ไงวะ
คนก็เลยมาดิ
มาดิแค่มาดิ มาดิ ตอนนี้เขาใส่สุดแล้ว
อันนี้เป็นกล 300นะ
<coughs> ไม่มีปานี บังเกอร์ก่อน
เกิน ยัง
มาเลยมาเลย
มองสี่ทุกเม็ด ก็เล่นมองสี่เหรอ มา
กำลังจะไปก่อน มาดิ
จงจดจำชื่อกูไว้
เฮ้ยปั๊มยาไม่ขึ้นนี่เอาไว้ขึ้นแล้วก็ได้เลยกูบอกเลย
ประมาณนี้นะ
แตกแน่นอน
ผมให้ทุกเม็ดด้วยแหละมันเลยแบบดูยิงไวอะ ตัว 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 หนึ่งโดนแต่ตัวแม่ง รัวอยู่นะ หัว เราโดนเบิ้ลตาย ผมก่อน ต้องรอจังหวะต้องหวะหัวค่อยตาม หัวหัว หัวหัว ตายแน่ กูทำไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ reset ใหม่ ต้องใจเย็นนะผมใจร้อนเกิน ตัว ผมไม่วัดไม่วัด มันโดนผมถูกเม็ดแล้วเนี่ยทำเล่นไป
ติดโลก ติดโลก
ตัวห
ติดโลกัแตก
ว ตัว หัวสี่ไม่ตายทนายก็ประมาณนี้นะ ผมว่ามันก็ สู้กันได้อะทนายคน
ไม่โดนวะ
หัว ไม่ตายมาใส่ผมทุกเม็ดเหมือนกันวะ หัวหัวหัว ตัว โอ้ยังไม่ ตัว หัว ตายเลย โอเคประมาณนี้นะทุกคน
แรงอยู่นะ ถือว่าโอเคอ่ะ ยิงกันประมาณนี้
ผมประมาทไป ก็ใครที่ชอบก็สามารถโหลดมาได้นะครับก็ทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะนะสนุกครับแนวนี้